การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนชุลมุนรักท้องพร้อมกันสามคน แพตตี้และสไปซ์นั้นเป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมาได้หลายปีแล้ว ตั้งแต่สมัยมัธยมต้นเลยก็ว่าได้
เห็นไหมแบม ทำยังไงกันนะ ฉันถึงจะไปแทนที่ตรงนั้นได้น่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกมิก ฉันไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้นานแน่ เพียงแต่นายน่ะ ต้องร่วมมือกับฉัน
ได้สิ ถ้ามันจะช่วยให้เราสมหวัง
ยายชะเอม ดูสิ นั่นไง พี่ตะวันน่ะ
ว้าว หล่อจริง อย่างที่เธอบอกเลย ไอริส
เฮ้ย เขามองฉัน พี่เขามองฉันต่างหากเล่ายายฟ้า
ตะวันน่ะ เป็นลูกชายผอ.สามสาว หารู้ไหมว่า เขาเป็นเพลย์บอยคนหนึ่งเลยทีเดียว
เอิมน้องไอริส น้องก็รู้นี่ว่าเพื่อนน้องอีกสองคน เขาก็ชอบพี่เหมือนกัน พี่ก็เลย
ไม่นะคะ พี่ตะวัน ถ้าพี่กำลังลังเล พี่บอกไอริสมาสิ ว่าพี่อยากให้ไอริสทำตัวยังไง
พวกเราก็อยู่ม หก กันแล้ว ไอริสต้องเข้าใจนะจ๊ะ ว่าพี่ต้องการแฟนที่ให้เรื่องพรรค์นั้นกับพี่ได้น่ะ
อย่าบอกนะคะ ว่ายายสองคนนั้นตกลงน่ะ
ก็ทำนองนั้นจ้ะ แต่เรื่องแบบนี้กับเรื่องความรักสำหรับผู้ชายน่ะ มันคนละส่วนกัน
ไม่นะคะ พี่ตะวัน แค่ยุ่งเกี่ยวกันเรื่องแบบนั้นก็ไม่ได้ค่ะ ไอริสนี่ไง ไอริสจะให้พี่เอง
แน่นอนค่ะ ว่าหลงกลไปแล้วหนึ่ง ด้วยความที่ไร้เดียงสาไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมผู้ชาย
น้องฟ้า น้องฟ้าต้องเข้าใจนะจ๊ะ พี่เป็นผู้ชาย พี่อึดอัด แล้วพี่ก็ทรมานถ้า
ไม่ต้องพูดอะไรแล้วค่ะ ฟ้าเข้าใจแล้ว ฟ้าจะให้เอง แต่พี่ตะวันห้ามไปยุ่งกับคนอื่นแล้วนะคะ
ทั้งสามคนน่ะ ชิงดีชิงเด่นกัน เพื่อที่จะขึ้นมาเป็นตัวจริง โดยที่ไม่รู้อะไรเลย
พี่ไม่ได้อยากจะไปยุ่งกับพวกสาว sideline หรอกจ้ะ แต่ว่าชะเอมไม่พร้อมนี่นา ส่วนสองคนนั้นเพื่อนชะเอมน่ะ พี่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
จะเชื่อยังไงไหวล่ะคะ พี่ตะวันไม่เคยเปิดตัวชะเอมในโลกโซเชียลเลย
โธ่คนดี พี่แค่อยากมั่นใจว่าชะเอมรักพี่จริงๆ ถ้ารักพี่ก็ให้พี่สิจ๊ะ แล้วพี่จะยอมทำทุกอย่างเลย
เดี๋ยวก่อนจ้ะสไปซ์รถที่มาส่งแบมเขายางแบน แบมอยากเข้าห้องน้ำมากเลย แถวนี้ไม่มีปั๊มด้วย ขอขึ้นไปเข้าห้องน้ำได้ไหมจ๊ะ
อ๋อ ครับ ได้สิ
เรียบร้อย จากนั้นก็อัปโหลดลงโซเชียล โดยที่ตั้งค่าไม่ให้เฉพาะสไปซ์เห็น ทีเนี้ยจะโพสต์ว่าอะไรดีนะ มาห้องแฟน
อะไรกันเนี่ย ที่แบมเขาโพสต์นี่มัน ห้องน้ำในหอพักสไปชัดๆ
แพตตี้ มิกเองก็เห็นแล้วเหมือนกัน แฟนแพตตี้ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย แพตตี้พูดอะไรบ้างสิ ถ้าไม่สบายใจไปเดินเล่นกับมิกก่อนไหม
ขอบคุณนะมิก ปกติไปไม่เคยพาผู้หญิงคนอื่นขึ้นไป แพตตี้ตัดสินใจแล้วว่าจะโทรไปถามเขาให้รู้เรื่องน่ะ
ไม่ดีมั้งแพตตี้ ผู้ชายเกลียดการถูกจับผิดที่สุดนะ ระหว่างเนี้ยใจเย็นๆก่อน ถ้ามีอะไรก็ปรึกษามิก
สไปซ์ไม่เป็นไรนะ พักเนี้ย แฟนนายดูตีตัวออกห่าง แล้วก็ไปสนิทกับมิกเขาเฉยเลยอ่ะ
สงสัยสองคนนั้นถึงไหนต่อไหนกันแล้วมั้ง เขาถึงได้สนิทกันแบบเนี้ย ทำใจเถอะนะแพตตี้
ใช่แล้วค่ะ สองคนเนี้ยร่วมมือกัน เพื่อที่จะทำให้คู่นี้เลิกกันให้ได้
สะสองขีด นี่เราท้องกับพี่ตะวัน พวกเราก็เพิ่งรู้นะคะ ว่าพี่ตะวันทำตัวเป็นพญาเทครัวน่ะ แต่เรื่องนั้นช่างก่อน
เรื่องใหญ่คือในเมื่อเราสามคนท้องขึ้นมาแบบเนี้ย แล้วพี่จะว่ายังไง
พี่ตะวันพูดอะไรบ้างสิคะ
ฟังนะครับ ไปเอาออกซะ พี่เป็นลูกผอ พี่จำเป็นต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
พี่ตะวัน
ที่ก่อนหน้านี้อ้อนวอนสารพัดทำไมตอนนี้พูดจาไม่รับผิดชอบแบบนี้คะ
โถเว้ย ก็พี่ยังไม่พร้อม พี่ก็เลยพูดตรงๆ อีกอย่างถ้าพ่อพี่รู้เข้า เขาจะผิดหวังขนาดไหน ผิดหวังมากสิ เจ้าตะวัน ผิดหวังมากด้วย ถ้าแกไม่รับผิดชอบลูกของตัวเอง ฉันขอโทษนะ ที่ฉันสั่งสอนมันได้ไม่ดี แล้วก็จำไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าผู้ชายที่ดีๆ เขาอดทนได้ไม่ใช่แบบมัน ถ้าไม่ยอมจะไปมีกับคนอื่น มันก็แค่ข้ออ้างของพวกผู้ชายที่ไม่ใช่สุภาพบุรุษ
ใช่ค่ะผอ.พี่ตะวันพูดกับพวกหนูแบบนี้
ไม่ต้องห่วง ยังไงมันก็ต้องรับผิดชอบพวกหนูทั้งสามคนนี่ล่ะ
แพตตี้อยู่นี่เอง กว่าจะได้เจอเธอแบบที่ไม่มีใครมาขัดขวาง มันยากจัง สไปซ์วันนี้นายไม่ได้อยู่กับแบม งั้นเหรอ แบมเคยไปที่หอพักนายสินะ แพตตี้เคยเห็นเขาโพสต์ลงโซเชียลน่ะ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง มิน่าแพตตี้ถึงได้ดูตึงๆกับไป ไปไม่เห็นโพสต์นั่น เขาน่าจะตั้งค่าเอาไว้ไม่ให้เห็น แล้ววันนั้นน่ะ รถที่บ้านเขายางแบน เขาแค่ขอเข้าห้องน้ำ แสดงว่าแพตตี้ถูกมิกเป่าหูแล้ว สองคนนั้นคงร่วมมือกัน ขอโทษนะ แพตตี้จะไม่หูเบาแบบนี้อีก ไปเข้าใจ ไปไม่เคยโกรธแพตตี้เลยนะ
เฮ้ย มิก เดือนหนึ่งก็แล้ว ดูเหมือนว่าที่ทำมาทั้งหมดจะพัง
ช่างมันเถอะ เขารักกันมากขนาดนี้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย ที่จริงเราก็มาสนิทกันโดยไม่รู้ตัวนะ ไม่สนใจมาคบกันหรอ
เอ๊ะ ก็ไม่เลวแฮะ
เป็นการยำรวมนะคะ ก็เลยแบบเป็นเรื่องเดียว แต่เหมือนมีสองส่วนนั่นเอง สามารถ support และเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวาได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของเราต้อง Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย